สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม คิดถึงกิจกรรมใหม่ให้นึกถึงพี่ต่อด้วยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับผม กิจกรรมนี้แบบ ลองอ่านรายละเอียดแล้วก็มันโคตรงงเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ skin ยากนะ มันดูเหมือนแบบ ดูเหมือนแบบเฮ้ยมี skin Miracle ด้วย e-Stream ด้วย แล้วก็เล่นฟรีด้วยหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย แต่พอไปลองอ่านรายละเอียดแล้วมันดูยากนะเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงนะ พี่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าพี่จะได้ skin หรือเปล่านะ เพราะว่าพี่ก็เล่นตามงบมาเล่นให้น้องๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แนวทางนะ <laughs> สุดไปไม่ได้ทุกทุกคลิปนะน้องๆเอ้ย ก็ เขาบอกว่าเริ่มแล้ว มหกรรมสะสมชิ้นส่วนแลก skin ขน skin มามากกว่า ห้าสิบ skin เห็นไหมมี Miracle e-Stream แล้วก็เล่นฟรีครั้งแรก การันตีสะสมเหรียญ ส่วนชิ้นส่วนสุดท้ายรับ skin ทันทีก็คือ เหมือนแบบเขาให้สะสมอ่ะให้เราเปิดไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่ามันเป็นยังไง กิจกรรมเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ คือวันนี้ ยี่สิบ เนาะถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับผม ก็ระยะเวลากิจกรรมก็ สิบ กว่าวันน่ะ สิบ สิบเอ็ด วันมั้งใช่ป่ะเดือนนี้พฤษภาคม สามสิบเอ็ด วันเนาะไปหมดวันที่สองนั่นแหละก็ประมาณ สิบ กว่าวัน สิบเอ็ด สิบสอง วันเท่านั้นนะมาเดี๋ยวลองลองคิดไปดูหน้าตาเป็นไงปึ๊บ เข้าไปดู ปึ๊บ เป็นอย่างนี้เลย ช้าว่ะโหลดช้าว่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะ เออมาละ ขึ้นเป็นรูปอะไรเอ่ยก่อนเลยนะก่อนปุ๊บ เห็นไหมเขาจะมีให้เราเลือกนะ เดี๋ยวอ่านกฎก่อนแล้วกันน้องๆจะได้ไม่งงนะกิจกรรมนี้แม่งงงมากเลยอ่ะจริงพี่อ่านแบบ <laughs> พี่อ่านหลายรอบมากเลยปกติ เพราะว่ามันไม่เคยมากิจกรรมแบบนี้นะเราอ่านก่อนเล่นนะกิจกรรมอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่จะทำให้น้องๆประหยัดคูปองไปได้นะถ้ากดมั่วก็เสียเสียฟรีนะ เอออ่านก่อนนิดนึงเขาเขียนไว้เห็นไหมเนี่ยสามารถกติกาเขาบอกว่าสามารถเลือกได้สูงสุดสาม skin เห็นไหม สาม skin เท่านั้นนะในกิจกรรมนี้แต่ว่า skin หนึ่งก็ยากแล้วแหละอย่าลืมเหรียญสามารถแลกได้เพียง skin ละหนึ่งชิ้น อ๋อไอเหรียญ เหรียญมันอะเดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญมันนี่ที่จะได้มันบอกให้เอาเราแลกชิ้นส่วนที่ห้า เพราะว่าการเล่นในแต่ละชิ้นเนี่ยที่การเปิดหาชิ้นส่วนเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์การหาด้วยนะน้องๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ถึง สอง มิถุนาสองห้าหกห้า เนาะถึงบ่ายสองเขาเขียนไว้ สิบสี่นาฬิกา นี่ไงเขาเริ่มไงวันนี้บ่ายสองเนี่ยบ่ายสองมันจริงๆมันเริ่มบ่ายสองจริงๆมันมาแต่สิบเอ็ดโมงแล้วเขาก็เขียนไปอย่าไปสนใจเรื่องเวลานะเอาเป็นว่ามันหมดวันที่สองแล้วกัน ก่อนเที่ยงคืนนั่นแหละ ผู้เล่นสามารถสะสมชิ้นส่วนให้ครบห้าชิ้นเพื่อแลก skin ก็นี่แหละมันให้เราเลือก skin ให้ครบห้าชิ้นนะที่พี่อ่านคร่าวๆนะ แล้วก็แบบ อืมสามารถสุ่มหาชิ้นส่วนได้จะมีชิ้นส่วนทั้งทั้งสองแบบมันก็จะมีแบบแบบแบบแพงกับแบบไม่แพงเห็นไหมการสุ่มการสุ่มปกติจะใช้ ทีละเก้าครั้งนะเพื่อแบบ เพื่อหาใช่ไหมสุ่มเพื่อเป็นการหาชิ้นส่วนเนี่ย ระดับ skin limited ทุกๆครั้ง ผู้สุ่มจะได้รับหนึ่งเหรียญ การสุ่มแบบพิเศษใช้สิบเก้าคูปอง อืม การหาแบบพิเศษนี่คือสิบเก้าคูปองเลยนะ ก็แพงจากเก้าเนี่ย คือสุ่มหนึ่งครั้งอ่ะ ก็จะสามารถได้เนี่ย สุ่มหาชิ้นส่วนที่เป็นระดับ E-Stream Mira หรือว่า Ultimate ทุกๆครั้ง ที่กดสุ่มจะได้รับสองเหรียญ คือแบบสุ่มธรรมดาได้หนึ่งเหรียญ พิเศษได้สองเหรียญว่างั้นเถอะ ผู้เล่นจะสามารถนำเหรียญเพื่อไปใช้แลกชิ้นส่วนที่ร้านค้าหนึ่งชิ้นเพื่อหาชิ้นส่วนได้เท่านั้น ก็คือเอาเหรียญไปแลกหาชิ้นส่วนเหมือนเลือกได้แค่หนึ่งชิ้น เขาถึงบอกให้เลือกชิ้นที่ห้านะ พอจะเข้าใจไหม ไม่ให้แลกชิ้นที่หนึ่งถึงที่สี่ เมื่อผู้เล่นสุ่มครั้งแรกจะสามารถสุ่มฟรีได้เรื่อยๆ เนี่ย ตอนนี้เราจะสามารถเลือกได้นะฟรีได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราเลือกแล้วอ่ะ มันจะเสียเริ่มเสียคูปองนะน้องๆ เนี่ย เขาเขียนไว้ ผู้เล่นจะสามารถเลือก skin ได้ทั้งสาม skin ไม่ซ้ำกันนะ ใครจะเลือก skin ซ้ำวะมึงก็บ้าเนาะ หากเรากดซื้อชิ้นส่วนครบสาม skin แล้วเราก็จะไม่สามารถเล่นได้อีกต่อไป ก็เขาบอกว่ากิจกรรมนี้ได้แค่สาม skin โหแค่ skin หนึ่งยังยากเลย โอกาสจะสุ่มแบบปกตินี่มีโอกาสมีโอกาสด้วยนะที่เราหา skin ที่เราจะหาไม่เจอเนี่ยดู ไม่ใช่ว่าสุ่มสุ่มแล้วจะเจอนะ เหมือนการอัปเกรด skin จำได้ไหมที่เราหา skin อะแต่อันนั้นมันแค่รอบเดียวเราก็เล่นได้เลยแล้วก็หาเหรียญมาแลกนะ แต่อันนี้ต้องหาชิ้นส่วนให้ครบห้าชิ้นนะน้องๆเอ้ยกิจกรรมเกลือๆอย่างนี้มาอีกแล้ว พี่ว่าเกลือแน่เลย นี่ถามว่าเขาบอกว่าถ้าเราหาชิ้นที่สองเจอ ชิ้นที่สามก็จะสิบสองเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่ชิ้นที่สี่ก็เจ็ดจุดห้าเห็นป่ะ skin ที่สองใช่ป่ะเมื่อเราครอบครองชิ้นส่วน skin สอง skin อ๋อเราก็ชิ้นส่วน skin แรกมันก็จะแบบโอกาสดีกว่าไงน้องๆ เหมือนเขาว่าเขาให้เราเลือกสาม skin นะ แล้วเราได้หนึ่ง skin แล้วอ่ะ พอเราสุ่มหา skin ที่สองอ่ะโอกาสมันก็จะน้อยลงเห็นไหมเนี่ยพอเราครอบครองเห็นไหมครอบครองชิ้นส่วนเห็นไหมมันก็จะแบบยิ่งยากขึ้นอ่ะเปอร์เซ็นต์มันยิ่งลดน้อยลงเห็นไหมหากครอบครองชิ้นส่วน skin สาม skin มีโอกาสจะเจอชิ้นส่วนเห็นไหมอันนี้คือกดแบบธรรมดาแล้วมีกดแบบพิเศษอีกนะเนี่ย เห็นไหมการสุ่มแบบพิเศษกับแบบธรรมดาอีก โอ้ <laughs> รายละเอียดเยอะชะมัดเลยอ่ะน้องก็ตรวจสอบชิ้นไอ้พวกลังจดหมายให้ดีๆนะ ก่อนจะเล่นกิจกรรมซองจดหมาย ดูอย่าให้เต็มแล้วก็คลังก็ให้เก็บของ โอเค เดี๋ยวจะมาเริ่มให้ดูแล้วกัน มันก็มีกฎแค่นี้แหละเนาะโอเค มาตอนแรกเนี่ยเขาบอกอยู่นะว่าเราสุ่มเนี่ยกดไปอ่ะครั้งแรกเราจะไม่เสียนะน้องๆเนี่ยเราสุ่มหาแต่ตรงนี้เห็นไหมที่เขียนว่าสุ่มแบบปกติปุ๊บ skin ก็จะขึ้นมาไงแบบที่เรายังไม่มีเอ้าทำไมไม่ขึ้นวะสุ่มแบบเอาเอาช้าว่ะ นี่คือเป็นมันมี skin อันนี้เป็น limited นะ มันจะขึ้น skin ที่เรายังไม่มีหรือว่าเรามีแล้ว มันขึ้นมารวมหมดนะเนี่ย พี่มีแล้วนะบาง skin อ่ะมันไม่ใช่ขึ้น skin ที่เรายังไม่มีนะ ตอนนี้แล้วเรากดฟรีอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสุ่มให้ใหม่อีกทีมึงช้าว่ะ เครื่องพี่ช้าหรือยังไงวะ เออ อ่าเนี่ยเลือกเนี่ยดูดีๆนะ บาง skin เราก็มีแล้ว เห็นไหมตอนนี้เรายังยังกดฟรีได้อยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกที่เขาตามกฎที่เขาอ่านนะ แต่ถ้าเรากดเลือกแล้วอ่ะ มันก็จะเสียในการกดนะ ว่าครั้งละเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้กดได้ฟรีอยู่นะ อ่ะเห็นไหมช้ามากเครื่องพี่ทำไมแบบ วันนี้มีงบอยู่สามร้อยกว่าคูปองไม่รู้ว่าจะได้กี่ชิ้นส่วนเลย อ่ะเห็นป่ะ แล้วเราเลือก skin ที่เรายังไม่มีน่ะ ดูน้องๆ เนี่ยถ้าเราต้องต้องการแตะๆเขาก็จะขึ้นแบบนี้ว่า เห็นไหมคุณต้องการเลือก skin ของฉีหรือเปล่าเนี่ย ในราคาสิบเก้าคูปองเนาะ ถ้ากดก็คือยืนยัน ตอนนี้เรายังไม่เลือก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบพิเศษบ้างอ่ะ นี่แบบธรรมดาสิบเก้าคูปองนะ ในการหาชิ้นส่วนซื้อชิ้นหนึ่งแล้วเราต้องสะสมให้ครบห้าชิ้นน้องๆคิดว่ายังไง อ่ะนี่แตะแบบพิเศษบ้างอ่ะ อันนี้แบบพิเศษเดี๋ยวให้ดู เออเฮ้ยโหลดนานแท้ อันนี้แบบพิเศษก็จะมี skin ระดับ Miracle skin ระดับ Extreme แล้วก็ skin ระดับ Ultimate เห็นไหม มีสามอย่าง อันนี้แบบเนี้ยยี่สิบเก้าไง แบบธรรมดาสิบเก้านะ มันก็ดูค่อนข้างโอกาสมันก็ มันแพงดูเหมือนแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ แต่โอกาสมันก็ยากขึ้นไง แล้วในการสุ่มมันก็จะเสียเยอะขึ้นไงน้องๆ เข้าใจเนาะ อ่ะเราแตะตอนนี้เรายังไม่เลือกเรากลับไปแตะแบบธรรมดาได้อีกนะเนี่ยเห็นไหม รอนานว่ะ อ่ะ เนี่ยแล้วเราก็มาเลือกว่าเราอยากได้ skin ไหนเนาะ เราดู skin ที่มันแบบ ค่อนข้างจะแบบที่เรายังไม่มีอ่ะ เราดูก่อน <laughs> ดูดีๆนะ skin ที่เรามีแล้วยังอ่ะ เราต้องสะสมให้ครบห้าอันนะ แล้วก็มีร้านแลกชิ้นส่วนอีกเห็นไหมเนี่ย คืออันเนี้ยเอาไว้สำหรับเราเก็บชิ้นส่วนครบห้าชิ้นแล้ว กดที่รูป skin เพื่อแลกรางวัลเนี่ย เราต้องเก็บให้ครบห้าชิ้นก่อน เราถึงจะมาแลกชิ้นส่วนได้ตรงนี้นะ แล้วอีกอันนึงก็คือร้านค้าชิ้นส่วน นี่ที่เขาบอกเนี่ย ที่เราจะต้องเลือกแลกชิ้นส่วนที่ห้านะ เห็นไหม คือเราจะเลือกได้ โอ้โห แล้วดูเหรียญดิ ใช้เหรียญเยอะมากนะ จริงๆ กิจกรรมนี้ลองคิดดู เขาบอกสุ่มธรรมดาจะได้ทีละหนึ่งเหรียญนะลองคิดดูดิ ว่าเราจะต้องสุ่มกี่ครั้งถึงจะแลกได้เนี่ย เห็นไหม แบบ limited อ่ะสี่สิบเนี่ยดูดิ คือน้อยสุดแล้วเหรอวะสี่สิบนี่สี่สิบเลยนะ เอาเหรียญมาแลกคัมภีร์ก็สูงได้นะสิบเผื่อแบบท้อแท้ใจไง <laughs> โอ้ย เอาเลือกเอาแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นแนวทางแล้วกันนะ เดี๋ยวเลือกแบบธรรมดาก่อน อ่ะ ลองดูแบบธรรมดานะ อ่ะ คือ อ่ะ เลือกอะไรดี เดี๋ยวลองลองสุ่มดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่ามันช้ามากเลยว่ะ แต่อีกทีนึงโหนี่เก้านาทีแล้วยังไม่ได้เล่นกิจกรรมเลย อ่ะ พี่เลือกเป็น skin อะไรดีวะ อันไหนที่มันหายากวะ เราดูแล้วกันว่าไหนที่มันหายากเราดู โอ้อันนี้มีแล้วอ่ะ มีแล้วอย่าไปเลือกซ้ำนะซวยเลย ไปต่ออ่ะ แล้วแตะแตะใหม่อ่ะ ปั๊บ คันหัวเลยกู อ่ะ ดู โอ้ skin ซ้ำหมดเลยอ่ะ ดีแล้วอ่ะ เลือกไป เอาที่มันไม่มีอ่ะ มัน แล้วเราก็ต้องหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เรามันมันยังหาฟรีอยู่ ครั้งแรกที่เขาบอก อ่ะ โอ้โห โหลดนานเกิน นี่โหลดอยู่ใช่ไหม พอคุณ มายัง โห โหลดอยู่อะ refresh ได้ไหมเนี่ย มันช้ากว่า refresh ได้ไหม ไม่ เออ มาละ เอา skin อะไรดีวะ โอ้ อันนี้ของแม็ก ของแม็กนี่ก็ limited ใช่ไหมเนี่ย หายากเหมือนกันวะ เลือกก่อน เนี่ยดูดิ แล้วก็ต้องสุ่มแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆเหรอ คือตอนนี้ยังฟรีอยู่ พี่ยังไม่ได้เลือก เดี๋ยวแป๊บนึง หา skin ที่พี่อยากเลือกก่อน เอา skin อะไรดีวะ ซิลมีแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ขอหา skin ที่พี่อยากจะเลือกก่อนแป๊บนึง โอเคครับ น้องๆ พี่เลือกได้ละ พี่คิดว่า skin ลอเรียวอ่ะมันน่าจะ rare ที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเราเลือกเป็น skin ลอเรียวมาแล้วกันนะ ในราคา สิบเก้า คูปอง แต่ถ้าเป็น skin Miracle กับ Ultimate ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า คูปองเนาะ แล้วถ้าเป็น e-stream ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า คูปองนะครับ ก็ลองเลือกกันดูกันว่าจะเล่นแบบไหนนะน้องๆ อันนี้พี่เล่นเป็นแนวทางให้ดู พี่ก็เลือกเป็น limited แล้วกัน สิบเก้า คูปอง อ่ะ เลือกเป็นลอเรียวมาเลย ก็ถ้าเราเลือกมาแล้วมันก็จะได้เป็นชิ้นส่วนที่หนึ่งมาเนาะ อ่ะ ได้มาละชิ้นส่วนที่หนึ่ง เสร็จแล้ว รอก่อนแป๊บหนึ่ง มันค่อนข้างจะรอนานหน่อยละ จริงๆกิจกรรมนี้ อ่ะ ได้มาละ ลอเรียวหนึ่งชิ้นส่วน คราวเนี้ยไอ้ที่เราในการหา skin ต่อไปอ่ะ เราจะไม่หาฟรีแล้วนะ เพราะว่าเราเลือกมาแล้วหนึ่งอันอ่ะ เราจะสุ่มแบบธรรมดาเสียเก้าคูปอง แล้วเราจะสุ่มหาแบบพิเศษอ่ะ จะเสียสิบเก้าคูปองนะน้องๆ ลองคิดดูว่าเราจะสุ่มกี่ครั้งเราถึงจะเจอชิ้นส่วนที่เราหาอยู่นะ ลองดูเอา เอาเห็นไหมเราเลือกอันไหนก่อนอย่างเงี้ย มันก็จะฟรีครั้งแรกไปเห็นไหมโอเคนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาแบบ เนี่ยเห็นนะ มันทำไมเหรียญไม่ขึ้นวะ เมื่อกี้เราสุ่มไปหนึ่งครั้ง อ๋อ อาจจะฟรีใช่ไหม ฟรีก็เลยเหรียญไม่ขึ้นเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองหาลอเลี้ยวต่อนะ เราจะเสียทีละเก้าคูปองแล้วนะน้องๆ โอเค ลองดู แต่ คือมันหักไปเลยเหรอวะ มันไม่ขึ้นมาแบบถามเขาหรอกว่าเราจะเสียหรือเปล่า คือจะเล่นก็ต้องเสียใช่ไหม มันค่อนข้างโหลดนานเลยนะน้องๆเอ้ย เสียเวลามาก ดูดิ อืม เลือกดูดีดีนะ จะเลือกแบบพิเศษฟรีหรือว่าธรรมดาฟรี ถ้าน้องๆมีงบสูงอะน้องๆก็เลือกเล่นแบบพิเศษแล้วกัน พี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดู ก็พี่ก็ ลองเลือกเป็นแบบ limited ไง เออ ทำไมไม่มาสักทีวะ กดไปแล้วนี่ นี่กดไปแล้วนะ โอ้โห เฮ้ย มันจะค้างแล้วมันจะเสียคูปองเยอะไหมเนี่ย เออ งง กิจไม่ชอบกิจกรรมอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้เลยว่ะ จริงๆ สัตว์เอ้ยกิจกรรมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคน้องๆ เมื่อกี้มันบักว่ะ ถ้ามันบักหรือว่ามันไม่ขึ้นน่ะ น้องๆกดออกแล้วก็เข้าใหม่นะ เนี่ย คือเมื่อกี้เรากดไปครั้งหนึ่งเราก็ได้ได้เหรียญมาอันนึงเห็นไหม ตอนนี้เราก็หาลอเรียวอีกนะ ตอนนี้คือเราได้หนึ่งชิ้นที่เขาบอกเห็นปะ เรากดไปหนึ่งครั้ง เราแตะดูนะว่ามันคือ skin อะไรเนี่ย ตอนนี้เราจะเสีย การหา แบบธรรมดา โอ้โห บางทีมันก็ขึ้นมาสองอันเลยว่ะหน้าหนึ่งอ่ะ เออ ถ้ามันขึ้นมาหน้าหนึ่งสองอันนี้คือแบบแลกได้สองอันเลยเนาะ มันก็อยู่ที่ดวงด้วยว่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสุ่มแบบหาลอเลี้ยวต่อนะ เพราะเราเลือกลอเลี้ยวใช่ไหม กดแตะไป เออ มันค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อยนะน้องๆ ในการแบบสุ่มหา หูบาง นี่ถ้าเลือกคิวเลนมานี่ แต่พี่มีแล้วไง skin เนี้ย มันเกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ว่า skin ที่มีแล้วมันจะขึ้นมาสองอันอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอก่อน โห นานอยู่ เล่นกิจกรรมนี้ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย ก็ลองดูนะ พี่มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดู ไม่รู้จะได้ skin หรือเปล่าอ่ะ ถ้าดวงดีก็อาจจะ หาเจอไง แล้วลองคิดดูดิ ว่าต้องใช้ในการแลกเหรียญเท่าไหร่ อ๋อ หา มันหมุนนานมากเลยอ่ะ หรือว่าเราต้องกดเข้าแล้วก็เข้าใหม่วะ เนี่ยดูดิ ใช้เวลานานไหม นานเกินพี่ว่า เริ่มต้นเมื่อกี้พี่มีกี่คูปองวะ งง เลือกให้ดี เลือกให้ดีๆ อาจจะคุ้มหรือเปล่า มันไม่มาอีกแล้ววะ เดี๋ยวเราลองกดเข้า เข้าแล้วออกใหม่นะ อ่ะ ว่ามันจะสลับไหมอ่ะ แตะใหม่แล้วก็เข้าใหม่อ่ะ ว่าคลิปกูเต็มแน่เลยรอบนี้แบบ นานมากอ่ะ คลิปนี้แบบ มันใช้เวลาการโหลดดูดิ นานอยู่เหมือนกัน มาไหมรอเลี้ยว <laughs> ถ้ามันค้างแบบนี้แล้วมันได้ skin มันก็โอเคอ่ะ แต่ถ้าค้างแล้วไม่ได้ skin ด้วยก็ยังไง เอ้า คูปองลด คูปองลดแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนให้หรอวะ งงอ่ะ คือเราต้องรอเหรอวะ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกิจกรรมหลอกแดกตังค์นะเนี่ย คือกูต้องรอเหรอเนี่ย เนี่ยคูปองพี่ลดไปแล้วเนี่ย ในการแบบรีหาเนี่ย แล้วเหรียญก็ไม่เพิ่มด้วย เดี๋ยวลองกดอีกทีดิ อ่ะ เนี่ย พอแตะปุ๊บมันก็เป็นหน้าจอขึ้นแบบเนี้ย แล้วพอเรากดออกไปอ่ะ มันก็หักคูปองออกไปเว้ย พี่ว่ากิจกรรมนี้แม่งแบบ ไม่โอเคแหละ ระบบก็แย่ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ หรือเราต้องรออะ อาจใช้เวลานานหน่อยเดี๋ยวพี่ลองรอนะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่ออกไปมันหักคูปองพี่ฟรีเลยอ่ะ <laughs> กิจกรรมแบบนี้ก็มีว่ะ คือหลักๆอ่ะกิจกรรมมันอ่ะ ให้ให้เราสุ่มสุ่มหาชิ้นส่วนให้ครบห้าชิ้นว่างั้นเถอะ แล้วเราสามารถอ่ะเอาเหรียญอ่ะรวมไปแลกของได้ แต่ว่าก็ใช้เยอะไง สี่สิบเหรียญอ่ะต้องต้องกดสี่สิบทีอ่ะ ถ้าสุ่มแบบธรรมดาปกติอ่ะ เพราะว่าในการกดกดอันนี้ครั้งหนึ่งใช่ไหมถึงจะได้ หรือว่าเราต้องแลกวะ แลกเราก็ได้หนึ่งอันอย่างเงี้ยหรอ <laughs> ไม่ใช่ละ น่าจะเป็นการสุ่มนะ เนี่ย การสุ่มหาเนี่ย ได้หนึ่งอัน เนี่ย แล้วลองดูดิ เห็นป่ะ พอรอนานๆมันก็ไม่มาเว้ย มันเป็นที่เครื่องพี่หรือว่าเป็นที่ระบบวะ พี่งงแล้วเนี่ย ดู ไม่ได้ เนี่ย เราสามารถเก็บเหรียญได้เห็นไหม ตอนนี้มีหนึ่งเหรียญยังแลกอะไรไม่ได้ เนี่ยสามารถมันบอกให้เอาแลกชิ้นส่วนที่ห้า แล้วดูดิ ต้องเก็บสี่สิบเหรียญอ่ะ กว่าจะแลกชิ้นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราเลือกรอเลี้ยวใช่ป่ะ เราก็ต้องเอามาแลกรอเลี้ยวไง ลองแลกอันเนี้ย เห็นป่ะ ตอนนี้มีหนึ่งเหรียญก็กดแลกไม่พอ คุณมีเหรียญไม่พอเห็นไหม แล้ว แล้วคือยังไงเนี่ย ตอนนี้มัน มันค้างไปเลยเหรอ เนี่ย คือมันน่าเล่นไหมกิจกรรมเนี้ยถามจริงๆ คือจะต้องรออะไรนานๆแบบนี้วะ เนี่ยแล้วพอพี่กดออกแล้วพอพี่เข้ามาคูปองพี่ก็ลดไง พี่ก็แลกไม่ได้ไง เนี่ยพอกดตอนนี้กดอะไรไม่ได้เลยเห็นไหม เนี่ยกดไม่ได้เลยอะ มา มาละ มาละ โอ้โห กว่าจะมาดูคูปองลดไปอีกแล้ว ได้มาสามเหรียญ คือยังไง คือแม่งบักนะเว้ย เอาจริง คือแบบมึงไหวปะเนี่ย แล้วก็ให้เราแบบเสียค่ารีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทีละเก้า ทีละเก้า ใช่ป่ะ ทีละเก้าป่ะ ดูดิ น่ะ ให้เรารีทีละเก้า แล้วลองคิดดูว่าถ้าสุ่มแบบขั้นสูงอ่ะ เราจะต้องเสียทีละ ทีละสิบเก้าในการรีหา อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดใหม่ดิ เผื่อแม่งจะนั้น คือเนี่ยเรากดเสียค่ารีไปสามครั้งแล้วนะ ทีละเก้ามันก็เยอะอยู่นะ อ่ะ กดอีกทีอ่ะ โห ดูดิ รอนานขนาดไหนเนี่ย เครียดเลยวะ เนี่ย แล้วบางทีมันอาจจะค้าง บางทีหน้าตัวที่เราอยากจะได้มันมาแล้วใช่ป่ะ แล้วมันก็กลายเป็นของอันอื่นไง ใช่ป่ะ ดู ต้องรอนานแค่ไหนวะ หรือเป็นที่เครื่องกูวะเนี่ย ยังไงครับ นานเกิน ต้องรอฮะ มันบอกว่ากดเพื่อ หาชิ้นส่วน สะสมห้าชิ้นเพื่อแลกรับสกินได้ทันทีกดที่รูปเพื่อซื้อได้เลย แล้วมันซื้อได้ยังไงเนี่ยตอนเนี้ย มันก็ยังไม่ขึ้นหน้าให้เรากดไง รอนานไหมลองคิดดู พี่อยากจะบ่นนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรวะ เป็นที่เครื่องพี่เหรอ โห ก็ไม่เป็นไร พี่ถือว่ามาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูแล้วกัน น้องๆอยากเล่นก็ลองดูอ่ะ ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามพี่นะ พี่ว่าคลิปนี้แม่งยาวจริง ดู <laughs> ยาก พี่พอดีไหม ดูดิ มันไม่ขึ้นเลยอะ รอนานแค่ไหนแล้วเนี่ย อืม น้องๆพอเข้าใจใช่ไหม มันให้สะสมห้าอัน เนี่ย แล้วเราก็ต้องรอไง แล้วเราก็ต้องสุ่มเสีย เสียค่ารีไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกการรีหนึ่งครั้งเราจะได้เหรียญนะ แบบธรรมดาได้หนึ่งเหรียญ ถ้ารีแบบพิเศษจะได้สองเหรียญ อ่ะ มาละ ดู นานไหม นานขนาดไหนก็ลองดู เออ สี่เหรียญได้สี่เหรียญละ ยังไม่มาอ่ะ ลองดูอ่ะ กดอีกทีอ่ะ นานเกิน คือ refresh ได้ป่าวะ refresh อ่ะ refresh ไม่ได้ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ย ถ้าเรากดออกไปแล้วก็เข้าใหม่ก็เป็นเหมือนที่พี่ทำไง ภาพมันก็จะไม่เปลี่ยนแต่มันก็จะหักเงินไปเว้ย พี่งงมากเลยอะ รอก่อน เศร้า ก็คงทำได้แค่รอ <laughs> โอ้ น่ะ หา หายากนะ ไม่ใช่หาง่ายๆนะน่ะ เห็นไหม ไม่เห็นมา ไม่มาด้วยนะ รอเลี้ยวอ่ะ มีแต่ตัวอื่นมา เห็นปะ เราก็ต้อง นี่ไง มันก็สุ่มไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ เก็บให้ครบห้ารูป แล้วลองคิดดูดิว่า เราจะ ได้ตอนไหน อ่ะ กดอ่ะ เนี่ยพี่ก็เสียคูปองไปเรื่อยๆนะ ให้น้องๆดูเห็นปะ แล้วก็ช้าด้วยดิ เนี่ย รอนานไหม <laughs> นานนะ เดี๋ยวพี่จะลองออก อ่ะ กดแตะเครื่องหมายออก อ่ะ แล้วเข้าใหม่ อ่ะ อ่ะ เข้าใหม่ แล้วเข้าใหม่ อ่ะ อืม เข้าใหม่ อ่ะ เข้าไปใหม่ อ่ะ ดูดิว่ามันจะเปลี่ยนไหมอ่ะ พี่ว่าเสียคูปองฟรีอีกอ่ะ แต่พี่ทำให้น้องๆดูไง โอ้ย เข้าใหม่ก็ช้าเหมือนกัน งงไปเลย หมุนนานนานเครื่องกูแบบ จะพังแล้วเหรอวะ งง ยูฮู ไหวเปล่าไอ้หนุ่ม เครื่องพี่ก็ไม่ได้ช้านะจริงๆนะ เล่นเกมได้อยู่อะทำคลิปทุกวันนะ มันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นแล้วดูดิ มันเป็นที่อะไรเนี่ย คือจะมาจะมาเอาเงินจากคนที่เล่นกิจกรรมอะทำให้มันระบบมันดีหน่อยได้ป่าววะ Garena เอ้ย เครียดว่ะ ดูดิ หมุนนานขนาดไหนเนี่ย พี่ก็ไม่เข้าใจ เออ <laughs> What นานไปนะพี่ว่านะ นานไปนะ กด refresh อะ คนมันเล่นเยอะเหรอวะ หรือไง เอามาละอะ เนี่ยเห็นปะหักไปละ ขึ้นอยู่นะ แต่มันก็หักเงินไปไง ขึ้นไวโอเลตมาสองอัน แต่พี่มีแล้วไงไวโอเลตอะ เนี่ยมันจะขึ้นอันที่มันที่พี่มีแล้วอะ ขึ้นมาทำไมวะ อ่ะเดี๋ยวลองรีใหม่อีกทีนึงอะ ลองว่าเข้าใหม่แล้วมันจะรีเร็วขึ้นไหมอะ พี่จะไม่เล่นแล้วนะกิจกรรมเนี้ย มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะ น้องๆอยากเล่นก็ลองดูแล้วกัน ตอนนี้ได้มาหกเหรียญก็น่าจะกดรีไปหกครั้ง เริ่มต้นคูปองพี่มีมาเท่าไหร่วะ สามร้อยเจ็ดสิบรีไปหกครั้ง อ๋อโอเค มันก็ได้เหรียญมาตามจำนวนการรีแหละ แต่บางทีมันเหมือนภาพมันไม่เปลี่ยนเลยนะความรู้สึกพี่อะดูเดี๋ยวนานไหม นานนะ เนี่ยรอนานไหมนาน ตอนแรกๆพี่ลองกดลองกดเล่นดูเว้ย ระหว่างตอนที่เลือกที่สุ่มแบบที่สุ่มหาฟรีดูอะรอเลี้ยวมาบ่อยมากเลยนะ เราพี่ก็คิดว่าแบบเออมันมาบ่อยเว้ย มันอาจจะแบบวนกลับมาเร็วไง แต่สรุปว่าโหดูดิ วนกดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยห้าหกครั้งเนี่ยยังไม่มาเลยอะรอเลี้ยว เห็นปะ ไม่มา ไม่มานะ เห็นไหมเนี่ย โหกิจกรรมนี้แบบ พี่ว่าเก็บเอาไว้เล่นกิจกรรมอื่นเถอะเนาะ ว่าไหม ไหนเรา โอ้ไม่ได้ดิ เราจะลองแตะแบบข้างล่างก็ไม่ได้ละ เพราะว่าเราจะแตะแบบไหนอะเราก็เลือกแบบนั้นไง ก็คือตอนนี้มันก็คือแบบ มีอยู่หนึ่งชิ้นใช่ไหมต้องสะสมให้ครบห้าชิ้น แล้วมันก็ยังไม่มาอีก อ่ะเดี๋ยวพี่ลองแตะดูอีกทีแล้วกันอ่ะ หายากอยู่นะ อ่ะแตะมันเริ่มไวขึ้นนะ มันเริ่มแบบรันไวขึ้นหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกไปเอง เหรียญก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆน้องๆลองคิดดูดิ ทุกหนึ่งครั้งอ่ะเนี่ย ที่มันให้แลกชิ้นส่วนอ่ะลองคิดดูดิที่มันให้แลก ร้านค้าชิ้นส่วนอ่ะ คือแลกสี่สิบเหรียญนะเว้ยแสดงว่ามันต้องการันตีแล้วว่าการหาของอ่ะมันต้องยากขนาดไหนวะกว่าจะได้สี่สิบเหรียญอ่ะคือต้องกดสี่สิบครั้งนะเว้ยถึงจะได้อ่ะ แล้วลองเอาเก้าเนี่ยสุ่มแบบธรรมดาเก้าคูณสี่สิบครั้งอ่ะเท่ากับเท่าไหร่เก้าคูปองคูณสี่สิบน้องๆคิดว่าเท่าไหร่ เออ อ่ะ เห็นปะ ไม่มานะ หูยมันไม่ได้หาง่ายๆอ่ะ พี่จบคลิปแค่นี้แล้วกัน รู้นะพอเล่นเป็นแนวทางนะถ้าอยากสุ่มแบบปกติก็กดแบบปกติเหมือนพี่จะเสียค่าสุ่มหาทีละเก้าถ้าสุ่มแบบพิเศษก็จะเสียค่าสุ่มหาสิบเก้าเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันพี่ขี้เกียจรอแล้วว่ะแบบโห กิจกรรมแบบหลอกแดกตังค์ชัดๆแล้วก็แบบทำระบบก็ไม่ดีอ่ะ แล้วลองคิดดูนี่ขนาดชิ้นชิ้นแรกนะได้มาชิ้นเดียวอ่ะยังหายากขนาดนี้เลยอ่ะน้องๆลองคิดดูดิ แล้วคิดดูว่าชิ้นที่สองที่สามที่สี่อ่ะมันจะมีโอกาสหายากขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ มันถึงบอกไงว่าร้านค้าชิ้นส่วนอ่ะให้ใช้สี่สิบเหรียญแลกได้ชิ้นที่ห้าดีกว่าแลกได้ชิ้นเดียวในการสุ่มหา skin หนึ่ง skin อ่ะต่อหนึ่ง skin แลกได้ครั้งเดียวที่เขาบอกมาดูตรงร้านค้าชิ้นส่วนอ่ะ น้องๆว่ายังไงเนี่ยตอนนี้มีอยู่แปดเหรียญแล้วพี่สุ่มไปแปดครั้ง เนี่ยแล้วเราจะแลกหาลอเรียวสมมติพี่จะหาลอเรียวใช่ป่ะพี่ต้องมีทั้งหมดสี่สิบเหรียญอ่ะพี่จะต้องสุ่มหาสี่สิบครั้งอ่ะถึงจะได้ไปสี่สิบเหรียญตอนนี้พี่สุ่มหาไปแปดครั้งไง เข้าใจป่ะเนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าศูนย์ทับหนึ่งก็คือแบบแลกได้แค่หนึ่งครั้งเข้าใจป่ะ มันถึงให้เราเลือกชิ้นที่ห้าไงเพราะว่าชิ้นที่ห้ามันน่าจะออกยากนี่พี่สุ่มหายังไม่ออกชิ้นที่สองเลย โอเคนะประมาณนี้แล้วกัน สบายสบายสไตล์เราโอเคกิจกรรมนี้น้องๆคิดว่ายังไง มหกรรมสะสม ชิ้นส่วนเกลือ เฮ้ยมหกรรมสะสมแลกชิ้นส่วน skin เครียดโอเคครับประมาณนี้พี่เล่นเป็นแนวทางละ กิจกรรมนี้พี่ไม่แนะนำนะครับใครที่คิดว่าคุ้มก็ลองคอมเมนต์ดู พี่ว่าแบบ โอ้เสียเสียฟรีอ่ะกว่าจะเล่นกิจกรรมอื่นยังยังการันตีไง แต่อันนี้มันทำเหมือนการันตีใช่ไหมเหมือนต้องหาห้าชิ้นแล้วก็การันตีใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วแพงกว่าเยอะพี่ว่าเล่นแบบกิจกรรมเสียแบบเสียแบบแล้วก็ได้ดีกว่า โอเคประมาณนี้สบายสบายสไตล์เรา ก็กดเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะกดไลค์ ให้พี่ด้วยเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามได้ถ้าใครอยากจะมา stream เล่นด้วยกันนะครับโอเค bye เจอกัน โอ้ยร้อนหัวร้อนเลย ลองคิดดูเองแล้วกัน โตแล้ว <laughs>